ฮัลโหล สวัสดีครับผม ตอนนี้เราอยู่กับช่องบ้านแสงทองฟินแลนด์ Channel
ช่องไหนนี่
ช่องพยานฟินแลนด์นี่แหละ
โอ้
ช่องบ้านแสงทองฟินแลนด์ มื้อนี้มากินบุฟเฟ่ต์พี่น้อง หลังจากที่เฮาทำงานกันเหนื่อยๆมาคืนนี้ สนุกสนานกันไปแล้ว กับพากันมากินเนื้อย่างเกาหลี
เออ เออ
ทีมงานแสงทองฟินแลนด์ พี่แบงค์
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ขอมอบตัวเป็นคนยโสธรสองมือพี่น้อง
ทั้งหมดนี่มีพี่แบงค์อยู่เลย
ขันเมามาเด็ก ขันเมามาแบบเซียวพี่น้องนะครับ
ไอ้นี่ไม่ใช่คนบ้านฉันนะ พูดไม่ดี
ต้องกินได้ยังกันพี่น้อง
กินยังพี่น้อง มาดูกันว่านะครับ มีใครมาบ้างนะครับผมกับคุณพ่อกับคุณเอกบ่ได้แต่งหน้าเลยพี่น้อง หน้าสดๆนะครับผม หน้าสดๆ
มันจะง่ายมาทางนี้นะจ๊ะ
ไทย FC หน่อยค่ะ
เดี๋ยวค่ะ
โอ้ย ไม่ใช่แม่ยังเขาไปเห็นหน้า
ไม่ได้หรอก
น้ำตาล
สะกิดน้องที่ละน้องน้ำตาลโมลู
อะไรอ่ะ
อ้าว เคยสะกิดไม่ใช่เหรอ
ไม่ ส่วนมากเอาตีนสะกิดอย่างเดียวน้ำตาล แม่แอน
อันนี้พี่แอนนะคะ
อ๋อ พี่แอน แม่แอน นี่น้องน้ำตาล ดาราสาว ณ บ้านแสงทองฟินแลนด์ นางเอกเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งเหรอ
เบอร์หนึ่ง ฮะ เพราะว่ามีคนเดียวค่ะ น้องโกกีเบอร์รี่ น้องน้ำอ้อเข้ามา อบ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 
บอสคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาคุมแม่แอนนะคะเพราะว่าแม่แอนกินเยอะมาก
ทำไม
เบิ่งที่หลับเปลี่ยนหมอสามหมอแล้ว
เอาผ้ามาทำอะไรจ๊ะ ผ้าเช็ด
ไม่ใช่ค่ะ เลี้ยงลูกค่ะ ลูกอ่อน
มาหลายคนพี่นอ พี่หนุ่มก็มาจ้า เฮ้ย แก๊งเดอะบอย ผู้บ่าว โอ้ เพิ่นเต้นตัวรอดแถวบ้านหมดเลย เสือไม่ทรงไม่เด้อ ไปรอดแท้ ผู้ใดล่ะครับรถอ่ะ โอ้ สิไปน้ำเขาให้อีหยังเจ้าของอ่ะ
ไปแล้วเนี่ย
ผมมีลูกมีเมียบ่
เฮ้ย
มาส่วงงู
ฉันบอกความจริงได้ฉันน่ะ ทีมแดนนะฮะ ทีมแดนนะฮะ เอาแฝด เอา
แม่
สิไปเล่นบ้านที่ไหนห้อง
สวัสดีค่ะ
แฝดน้องโกกิใช่ไหมฮะ
กินนิดเดียวค่ะ แบบว่า
หันไปกันนะ หน้าเหมือนกันมากเลยค่ะ
อุ้ย จะเป็นนางไก่โกกินมึงมองเลยอีกนะ อันนี้โกกิ อันนี้โกโย โกบดี
พากันมากินพี่น้อง พากันมาเรียง กินน้ำสำราญบุฟเฟ่ต์ ไล่หัวก็ว่ากันไปพี่น้อง บุฟเฟ่ต์ไล่หัวก็ว่ากันไป สวัสดีฮะ แสบบอกคุณครู
ยอดครับ
เต็มโต๊ะพี่น้องผมนะ โต๊ะนี้แบบแน่นมาก
ตัวนี้แน่นมาก
ไม่ใช่อาหารไม่ใช่อาหารนะคะหุ่น
คนแน่นมาก
แน่นมากพี่น้อง เมื่อแรงมาซุ่มไม่เหมือนเมื่อแรงมาซุ่มบ่ ประชุมบริษัทใช่ไหมฮะวันแรง เราไปถ่ายโฆษณาหรือเปล่า
ไป17
งานอะไร
งานมาไลแมน
เขาอันนั้นมันหรอบอก
เขาส่งใหม่แล้วเขา
ประชุมเสียเงิน ประชุมเสียเงินบอกใครอยากบอกนั่นไปไหนไม่อยากคบ นั่งแกะค่ะ อุ้ยจะไปบอยบอสไปด้วยนะกรุงเทพนะ เดี๋ยวบอสไปด้วยกรุงเทพนะ เดี๋ยวบอสจะนำทีมให้ว้า ทีมโสดบ่
ได้สวน
วันนี้แต่งตัวดูดีเป็นพิเศษนะฮะ
แปลกๆได้เลย
แปลก
แปลกๆนะครับ นี่ครับ อะไรผม รักเกือผม
แต่งตัวดูดีเป็นพิเศษ
เกือบจะฟ้องเสีย
แบ่งโซจูกับบอกกลับบ้านพี่น้อง บอกกลับบ้านกับซอง
มันมาขอตั้งหลายรอบแรกคุณบอก
มาขอ พนะหมดไปน้องเขา บอกกลับบ้าน
ขอของพี่บอกเลยครับผมมาได้ที่แล้วพวกของผมน่ะ
ห้องเธอน่ะ เสร็จแล้ว
ใส่บ้านนั้นเลื่อนให้เลื่อนไหล
ล้างไก่แม่ล้างอยู่อันอยู่ตรงหน้าแม่
อะไรเลื่อนให้เลย
เออ
ยานเนี่ย
คือสีมวนคืองานกีฬาเนาะเจ้า
มือนี่นะจะมัวเป็นหมื่นพี่น้อง เพราะว่าประมาณ40-50 คน <laughs> บุฟเฟ่คุ้มมากคือคุ้มมาก หัวละ219 บาทต่อท่านนะครับ ราคา219 บาทต่อท่านพี่น้อง ที่งานเจ้าของก็เต็มร้านแล้ว หมอเต็มร้านแล้ว
ทีมงานนี่คือเครื่องหลัก
ใช่ เครื่องร้านทีมงาน กินไปกับเกินเครื่องเด้อาหารน่ะ โดยเฉพาะตัวนี้
เบิ้งครับว่า ผู้เดียวนี่น่ะ
ตายละ
ผู้เดียวนี่น่ะ
กินข้าวอร่อยไหมฮะผู้บ่าว แซ่บมากเลยใช่ไหม โอ้โห กินข้าวอร่อยมากเลยอะ
เหลือตั้งเยอะ
อกหักใช่ไหมฮะ
ไม่ได้อกหักครับ
เดี๋ยวรอชมคลิปโอ๊ย
โอ้ยไม่ได้ แกงเลยครับแกงเลย
เรามีข้อแลกเปลี่ยนกันอยู่ เราเห็นทุกอย่างเนาะ ไปน้ำหาไปน้ำหาไปใส่ปะไปนอนรีอยู่ น้ำนองกันตีผล ย่านยังคงบอกย่านเขาดอส่ง โอ้บอ
save ตัวเองครับบอสเขา save ตัวเองดีแล้วเลย ไม่รู้ว่ารับแนวไหน ผมไปผมบอกกับจันนะข้าวเดี๋ยว
ติดสายด้วย ใช่ไหม คุยกับใครอ่ะ ติดสายด้วยจริงๆ น้องโกกิเมื่อคืนก็เป็นดาวนะคะเดี๋ยวรอชมรูปค่ะ
อุ้ยอีกแล้วอุ้ยเยอะเลยดาวเขามีเพียบเลย
เป็นดาวขมิน
เอาไม่ได้เป็นดาวแบบนี้
ยืนอยู่บนเวทีไม่ได้อันนี้เขาเป็นดาวดวงเด่นห้ามแตะ
แต่ไม่ได้ วินเนอร์เมาอะไรเมื่อคืนอ่ะเมื่อเช้าอ่ะ
ฮะ
วินเนอร์เมาอะไร
เหล้าขาว กินเหล้าขาวจากน้องโกกิ เชียงไฮ้
ต้องไปใช้เสียงหาย เนอร์ไปดมอะไรทำไมตอนเช้า
ในตาเขาบีมันเถื่อนในตาเขาบีมันเถื่อนในตาน่ะ
ตาบางอิ่มมากอยากกิน เนอร์ไปดมอะไรเมื่อเช้าแล้วเนอร์ว่า
ทำไมเมื่อคืนวินเนอร์ถอดส้งนอน
ไม่รู้ว่าโกกีถอดให้หรือเปล่า
ว้า
โกกีถอดโกกีก็กลับมาแบบเสื้อกลับด้าน
ฉันไปฮอดปีนออกอยู่
อีลีน่ะ
น้องไม่มีที่นอน
ฉันมีคลิปอยู่
แล้วเนอร์ไปดมอะไรน้องถึงว่า
พี่เนยนะเมื่อกี้ยาวไปหอกแม่ โกกิพูดอะไรให้ฟังไหมแต่ว่าเนอร์เมามากเมื่อคืนนี่เพนว่าเนอร์อยากรู้ความจริงมันมีอะไรหรือเปล่าเพนว่า
หนูไปถามหาเพื่อนมีอยู่ความจริง อ๋อถ่ายคลิปอยู่นะ
ความจริงมีอะไรบ้างคะพูดหน่อยฟัง
หนูไปถามหาเพื่อนกับพี่พี่เนยก็จำได้บ้างไม่ได้บ้างใช่ไหม
เมาไม่ได้เลยนั่งยังไม่ถามแม่อยู่ว่าโกกิพูดอะไรให้แม่ฟังหรือเปล่า
เฮียหลายเด้อ สิไปพักอยู่ไสนี่ไปมื่นบ่ โอ้คือจะหาวแท้
ว่ามันห่าวเลยว่ะกลับไปเรื่อยๆไม่ได้เร็ว
เรื่อยๆ
เพราะพรุ่งนี้ก็เช้ามาก็วิ่งหาของเลยจบ ง่ายกว่า
โซนไหนโซนในเมืองบ่ โอ้ยสัตว์เสีย
พ่อจูนเท่า
กาแฟชาไนเนี่ย ศูนย์แบบแอปเปิลเลยนี่เป็นศูนย์แอปเปิลใหญ่ๆเลยแต่พ่อจูนถ้าศูนย์แอปเปิลใหญ่ๆดีเลย
โอเคพี่น้องไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้คุณพ่อกับเสียงบ่ค่อยมีนะครับพาทีมงานมากินอาหารแรงเสียงหายพี่น้องมาขึ้นใส่เสียงหลาย
โดยเฉพาะเพลงปัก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 
เจอกันคลิปหน้าสวัสดีจ้า